สวัสดีครับท่านผู้รับฟังที่รักและเคารพทุกๆท่าน รายการนิทานมาพบมาพ้อกับท่านอีกคือเก่าเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้เสนอท่านในเรื่อง ลูกใครกันแน่ นางสาวสาวิตรี เป็นหญิงสาวที่สวยสดงดงาม พูดจาไพเราะ พิเศษไปกว่านั้นก็เป็นลูกสาวของคนรวยพ่อเป็นเศรษฐีนักธุรกิจอยู่ที่กรุงเทพมหานคร หลังจากที่สาวิตรีเรียนจบปริญญาตรีเรียบร้อยแล้ว เขาก็ได้มาพักผ่อนอยู่ที่ริมทะเล ซึ่งสาวิตรีก็ได้นัดแนะหมู่พวกมา ม่วนสนุกสนานอาบน้ำเล่นน้ำทะเลกันอย่างสนุกสนาน
สำหรับวันนี้เอาสนุกกันให้เต็มที่เด้อค่ะพวกเราหลังจากที่เราศึกษาจบปริญญาตรีมาใหม่ใหม่เหน็ดเหนื่อยกับการเรียนมาตั้งสี่ซาห้าปี มื้อนี้มาพักผ่อน
ณที่แบงคอกหรือกรุงเทพพระมหานคร ซึ่งสาวิตรีก็ได้เดินทางมาที่บริษัทของพ่อเปิด ซึ่งพ่อก็เป็นนักธุรกิจประกอบธุรกิจกับแม่ของเขา ซึ่งบางครั้งบางโอกาสเขาก็สังเกตเบิ่งพ่อของเขา พูดกับเขาเหมือนกับบ่แม่นลูก หาลางเทื่อเขาก็ใช้คำว่าคุณ หาลางเทื่อเขาก็ใช้คำว่าคุณหนูกับลูกสาว ซึ่งเขาก็มีความรักกับลูกสาวของเขาอยู่ความรักแบบพ่อกับลูกหรือคล้ายๆกับว่ารักแบบญาติญาติกัน แต่ว่าเขาก็สังเกตดูอยู่ท่าทางกิริยาของผู้เป็นพ่อ แต่สำหรับแม่นั่นเต็มร้อยกับเขา มีความรู้สึกฮักลูกมาก ได้ส่งลูกไปเรียนปริญญาโทที่กรุงวอชิงตันสหรัฐอเมริกาที่มหาวิทยาลัยเซนต์หลุยส์
สำหรับมื้อนี้วันนี้ปู่ดีอกดีใจหลายที่ได้เห็น สาวิตรีได้เรียนจบแสดงความยินดีกับลูกกับหลานหลายๆเด้ออีหล่าสาวิตรีปู่ฮักเจ้าสุดๆเลยเด้ตั้งใจเรียนเด้อย่าปู่นี่ฮักแต่ห่วงใยหนูตลอดเวลา แม่พ่อสิได้ส่งโตไปเรียนอยู่ที่อเมริกาก็ขอให้ตั้งใจเรียนจบปริญญาโทมาก็จังค่อยมาบริหารบริษัทซอยพ่อซอยแม่เด้อล่ะเด้อ ปู่ก็สิโอนเงินไปซอยดอกปู่เด็ดโตนปู่ฮักโต
เมื่อเวลาสาวิตรีได้ไปหาปู่ก็พยายามสิถามปู่ว่า
พ่อของหนูแม่นพ่อสมชัยคนนี้บ่ หรือว่าผู้ใดเป็นพ่อของหนูครับปู่จ๋า
โอ้ยล่ะเอ้ยมาถึงตอนนี้ ปู่ก็อยากสิเว้าความจริงให้ฟังอยู่แต่ว่าก็บ่อยากเว้าดอกเดี๋ยวรอเวลาให้มันถึงเวลาอันเหมาะสมก่อนปู่ค่อยสิบอกสิเว้าเด้อล่ะเด้ออันเป็นอันว่านี่ปู่นี่ฮักโตยิ่งกว่าหลานอีหลีเด้ฮักคือลูกคือเต้าแท้ๆนี่ล่ะเออมันมีเรื่องเล่าเกิดขึ้นในอดีตหลายสิบปีมาแล้วซึ่งเป็นการเข้าใจกันผิดตลอดจนถึงความบ่รู้ของพ่อโตตลอดจนถึงแม่โตก็บ่ฮู้ว่าพ่อโตนี่เป็นลูกชายปู่จังใดก็แล้วแต่อีหล่าทุกคนฮักหนูหนูไปเรียนก็ตั้งใจเรียนเด้อลูกเด้อ
ปู่สมก็ได้อวยพรให้หลาน ณที่สนามบินสุวรรณภูมิ สาวิตรีเองก็ได้เตรียมของเพื่อที่จะบินออกเดินทางไปที่กรุงวอชิงตัน สหรัฐอเมริกา เพื่อจะไปศึกษาต่อปริญญาโท ซึ่งก็มีแม่ มีพี่มีน้องมาส่งกัน สำหรับแม่ของสาวิตรีแล้ว ก็ได้นำกระเป๋ามาส่งลูกที่สนามบิน แล้วก็บอกลาลูกขอให้ลูกตั้งใจเรียนให้สำเร็จเพื่อจะมาพัฒนาบริษัทของเจ้าของอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ขอให้ลูกของแม่โชคดี เรียนจบสาขาการค้าการขายธุรกิจให้ได้มาเพื่อจะมาเป็นผู้บริหารเป็นผู้จัดการบริษัทของเฮาเองแม่กับพ่อก็เฒ่าแก่แล้วเพราะฉะนั้นอนาคตก็คือลูกนั่นเองจะเป็นผู้บุกเบิกหรือว่าเป็นผู้บริหารงานต่อขอให้ลูกของแม่โชคดีเด้อสาวิตรีบ๊ายบาย
สาวิตรีรอเวลาขึ้นเครื่องเพื่อที่จะออกบินไปที่กรุงวอชิงตันเพื่อไปศึกษาเล่าเรียนเอาความรู้มาพัฒนาบริหารบริษัทของเจ้าของซึ่งการเดินทางครั้งนี้ มีปู่มอบเงินให้ไปมีพ่อมีแม่พี่น้องมากมายถึงอ่าวถึงอามาส่งกันที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้เที่ยวบินที่เจ็ดสองศูนย์จะไปที่กรุงวอชิงตันกำลังจะได้เวลาแล้วขอให้ทุกท่านมาเช็คอินที่ประตูช่องทางที่สามได้เลยนะคะขอขอบพระคุณท่านผู้โดยสารทุกๆท่านสวัสดีค่ะ
สาวิตรีได้ขึ้นเครื่องจากสุวรรณภูมิ มุ่งตรงไปที่อเมริกัน คือกรุงวอชิงตัน สาวิตรีได้นั่งเครื่องไปลงที่กรุงวอชิงตันอเมริกัน ซึ่งเป็นเมืองกรุงของอเมริกา มีการศึกษามากมายตลอดจนถึงความเจริญรุ่งเรืองศรีวิไลของกรุงวอชิงตัน ทำให้สาวิกาได้ไปศึกษาปริญญาโทณที่กรุงวอชิงตันอเมริกา สาวิตรีหลังจากที่ลงสนามบินเรียบร้อยแล้ว ก็ได้นั่งรถไปที่มหาวิทยาลัยที่เขาจะต้องศึกษา คือมหาวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ และแล้วสาวิตรีก็ได้เดินทางไปถึงมหาวิทยาลัยที่เขาจะต้องไปศึกษาอยู่นั้น ขณะที่เขาเดินทางไปถึงหน้าประตูของมหาวิทยาลัย เขาก็ได้ไปเจอกับหมู่เก่าเพื่อนเก่าคือทรงศรี ทรงศรีก็ได้ไปศึกษามหาวิทยาลัยแห่งนี้เช่นเดียวกัน ขณะที่เขาไปเห็นทรงศรีก็ออกกำลังกายกันอยู่เป็นการออกกำลังกายแบบยกน้ำหนัก เมื่อเวลาสาวิตรี ได้เห็นทรงศรีสาวิตรีก็ดีอกดีใจหลายที่เห็นหมู่พวกเพื่อนเก่าที่เคยเล่าเรียนศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยที่เมืองไทยด้วยกัน
โอ้ทรงศรีเฮาดีใจหลายที่ได้พบหมู่พบพวกเฮาเรียนจบจากมัธยมถึงปริญญาตรีนำกันอยู่สถาบันแห่งเดียวกัน นับว่าเป็นโชควาสนาหลายเนาะที่ได้มาเข้ามหาวิทยาลัยที่กรุงวอชิงตันนำกัน ยินดียินดีเพื่อน รักเพื่อนเสมอเด้อ
สาวิตรีและทรงศรีก็ได้ไปลงทะเบียน ไปรายงานตัวที่มหาวิทยาลัยที่เขาจะศึกษา ด้วยที่ว่าได้ไปศึกษาอยู่ต่างประเทศแดนไกล ทำให้สองคนเกิดเหงาว้าเหวในที่สุดจากเพื่อนก็มาเป็นคู่รักกัน สาวิตรีกับทรงศรีคบกันโดยญาติบ่ได้รู้จัก เขาก็อยู่กันแบบลับๆ อยู่ที่เดียวกันพักผ่อนอยู่กินนำกันก็เรียนศึกษาไปพร้อมๆกันขณะเดียวกันพร้อม มันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งของเพื่อนที่มาเป็นคู่รักกัน ว่างๆสาวิตรีและทรงศรีก็ได้พากันไปเที่ยวบ่ว่าสิเป็นเที่ยวทะเลว่ายน้ำอาบน้ำทะเลม่วนซื่นโฮแซวตลอดจนถึงไปเที่ยวสถานที่ต่างๆบ่ว่าสิเป็นสวนสัตว์ ตลอดจนถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ หลังจากหยุดการเรียนเขาก็จะออกเที่ยวมีความสุขกันมา หลังจากที่สาวิตรีและทรงศรีเรียนจบแล้วก็ได้พากันกลับไปที่เมืองไทย เขาก็จะไปบริหารบริษัทของเขาที่พ่อแม่ได้เปิดบริษัทเอาไว้ สาวิตรีนั้น หลังจากที่เรียนอยู่อเมริกาบ่เคยกลับบ้านจากเทียพร้อมกับทรงศรีในที่สุดวันนี้ก็เป็นวันที่เขาจะกลับไปที่เมืองไทยที่แบงคอกกรุงเทพนั่นเอง เขาได้เดินทางไปที่สนามบินวอชิงตันหลังจากนั้นเขาก็ต่อเครื่องบินมาที่สุวรรณภูมิกรุงเทพพระมหานคร ขณะที่ทรงศักดิ์นั้นติดธุระอยู่ที่อเมริกาเขาก็บ่สามารถที่จะเดินทางมาพร้อมกับสาวิตรีได้ สาวิตรีจึงค่อยได้ขึ้นเครื่องมาที่กรุงเทพมหานครคนเดียวและมาหาพ่อหาแม่อยู่ที่ประเทศไทย สาวิตรีนั่งเครื่องจากกรุงวอชิงตันมาที่สุวรรณภูมิกรุงเทพมหานครใช้เวลาในการต่อเครื่องทั้งหมดนั่งเครื่องมายี่สิบชั่วโมงกับสิบห้านาที
ท่านผู้โดยสารขณะนี้เรานำท่านมาที่สนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กรุณาเช็คตรวจดูสิ่งของของท่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข หวังว่าสายการบินของเราคงจะได้รับใช้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
สาวิตรีก็ได้เดินทางมาถึงกรุงเทพมหานครอย่างปลอดภัย ย่าของสาวิตรีและก็พี่น้องมารับสาวิตรีที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ใจดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นหน้าหลานผ่านไป สามสี่ ปีรู้สึกว่าหลานสาวของย่ารู้สึกว่าสวยขึ้นกว่าเดิมมากเลยย่ายินดีและดีใจด้วยนะสาวิตรีที่ได้เรียนจบปริญญาโทมาจากอเมริกา ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งจากคุณย่า หนูก็คิดถึงย่าตลอดคือกัน ปู่สบายดีบ่คุณพ่อคุณแม่เป็นจังใดคะสำหรับหนูสบายดีค่ะ
หลังจากนั้นพี่น้องและย่าก็พาสาวิตรีไปกราบพระแก้วมรกตอยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดองค์พระแก้วนั่นเองซึ่งสาวิตรีก็ไปกราบสักการะบูชา หลังจากนั้นพี่น้องก็พากลับบ้านก็ไปเจอปู่แต่งโตยังรอรอคอยหลานสาวอยู่
โอ้ดีใจหลายที่ได้เห็นหน้าหลานสาว สาวิตรีจบปริญญาโทมาโอ้โหโหภาคภูมิใจหลายลูกหลาน พ่อปู่ดีอกดีใจเดี๋ยวมื้อแลงสิเลี้ยงสังสรรค์ให้เด้อมื้อแลงสิผูกคอต่อแขนให้เด้จบมาแล้วก็สิได้มาซอยพ่อซอยแม่ที่บริษัทของเจ้าของ
ขอบพระคุณหลายจากคุณปู่หนูก็คิดถึงปู่เด้อจ้าหนูตั้งใจเรียนเสมอนี้กะหวังว่าได้ความรู้มาพัฒนาบริษัท เมื่อเวลาบริษัทร่ำรวยปู่ย่าพี่น้องทั้งหลายก็จะมีความสุขจ้ามีเงินมีทองใส่มากมาย
และแล้วในที่สุดปู่ย่าพ่อแม่หรืออ่าวก็พาสาวิตรีไปเลี้ยงอาหารที่ภัตตาคารอย่างหรูที่กรุงเทพมหานคร หลังจากที่เลี้ยงข้าวปลาอาหารสมบูรณ์อิ่มหนำสำราญเรียบร้อยแล้วพ่อกับแม่ของสาวิตรีก็ได้นำพาสาวิตรีไปที่บริษัทของเจ้าของ พ่อกับแม่หวังว่าเจ้าคงจะพัฒนาบริษัทของเฮาให้เจริญรุ่งเรืองเด้อลูกหล่าความรู้ที่ได้เรียนมาลูกจะต้องนำมาพัฒนาบริษัทของเฮาให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปพ่อดีใจหลาย
ปู่เองก็อยากจะเว้าเรื่องราวในอดีตให้สาวิตรีฟัง แต่ว่ามันยังบ่ทันได้ฮอดโอกาส
บ่ต้องบอกดอกปู่ บ่ทันได้ฮอดเวลาจ้า
เสียงแม่ของสาวิตรีเว้า
สำหรับวันนี้มื้อนี้บ่ว่าสิเป็นลูกชายลูกสะใภ้หรือว่าหลานสาวก็ได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันที่บ้าน โอ้พ่อหรือว่าปู่เนี่ยดีอกดีใจหลาย เห็นยินนางหล่าสาวิตรีแต่งตัวไปทำงานแล้วก็ภาคภูมิใจใส่ความรู้ให้เกิดประโยชน์เด้ออีหล่าเด้อบริษัทเฮาสิมีเงินหลายร้อยล้านพันล้านก็ย้อนอีหล่านี่ล่ะเอ้าสู้ๆปู่ให้กำลังใจส่วนปู่นี่วางมือแล้วล่ะ
และแล้วในที่สุดความลับที่รักษากันมาได้ถึงยี่สิบแปดปีก็ได้เปิดเผยออกให้สาวิตรีรับทราบ สำหรับผู้เป็นพ่อที่แท้จริงสาวิตรีบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลคือปู่นั่นเองเพราะก่อนพ่อของสาวิตรีจะไปแต่งงานกับแม่สาวิตรีนั้นปู่ได้มีความสัมพันธ์ความรักกับแม่ของสาวิตรีก่อนหลังจากนั้นปู่บ่ฮู้ว่าลูกชายเจ้าของไปจีบแม่ของสาวิตรีและแล้วในที่สุดสองคนก็ได้แต่งงานกันไปพอแต่งงานกันไปแล้วยังบ่ทันได้ฮอดแปดเดือนเก้าเดือน แม่ของสาวิตรีก็ได้คลอดสาวิตรีออกมาเพราะก่อนหน้าจะมาแต่งงานกับพ่อสาวิตรีนั้นได้อยู่กับปู่ซึ่งเป็นเมียลับๆของปู่นี่คือชีวิตของแต่ละคนซึ่งบ่เหมือนกัน ทุกคนบ่ได้ตั้งใจว่าสิหลอกทุกคนบ่ได้ตั้งใจว่าสิลวงทุกคนบ่ได้ตั้งใจว่าสิทำแบบนี้แต่เป็นเรื่องบังเอิญในที่สุดทุกคนก็รับสถานการณ์และยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาได้ในที่สุดก็มีความฮักความรักกันเช่นเดิมบ่ได้เปลี่ยนแปลงทุกคนจะเข้าใจให้ความรักต่อกันเหมือนเดิม และแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ลงตัวครอบครัวมีความสุขในที่สุดทรงศรีก็ได้มาที่เมืองไทยมาขอแต่งงานกับสาวิตรีนิทานเรื่องนี้ได้จบแล้วครับพี่น้อง หากว่าพี่น้องอยากให้กำลังใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้นำแน่เด้อครับสิเป็นพระคุณอย่างยิ่งขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ